สวัสดีครับพี่น้อง กับผมบ่าวสัน Luk Esan ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ มื้อนี้พามาเบิง ถนนลูกรังครับ ตรงนี้บ่เป็นทางไปนาได้ครับพี่น้องครับ เป็นทางที่เชื่อมระหว่างหมู่บ้านสองหมู่บ้านครับ จากบ้านของบ่าวสันนะครับ พิกัดหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ในเขต อำเภอหนึ่ง ในจังหวัดนครพนมครับ นะครับ ข้างหน้าจะมีรถ มอเตอร์ไซค์ครับ อยู่สองคันผมก็ บ่ได้คิดสิแซงเพิ่นดอกครับ ที่โตนเพิ่นขี่ไปน้ำจ้าใส่สิบางเลยนะครับคนบ้านเดียวกัน นะครับ บางคนก็อาจจะไปทำธุระในอำเภอ นะครับบางคนก็ไปหัวไปสวนครับไปให้ไปนาสแหละครับ ที่แบบศาสตร์ครับพ่อแม่พี่น้อง บ้านอื่นก็จะมีคอนกรีตซ่อมแล้วซ่อมอีกครับมีลาดยางมีถนนไฟฟ้าส่องสว่างครับ ฝากถึงหน่วยงานใดนะเด้อครับเด้อพี่น้อง ที่เห็น ความลำบากยากแค้นของไทบ้านไทเมืองครับของประชาชนตาดำๆครับที่ปากเสียงปากบ่บ่ได้ไอ้บ่ดังนี่ละ นะครับ จังใดก็ ฝากท่านผู้มี อำนาจวาสนามีบารมีมีหน้าที่ บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ ประชาชนครับผู้เป็นเจ้าเป็นนายเพิ่นพุ่นละ เนาะ จังไดก็ได้ ตอนนี้ยังดีด้วยครับนี่ อ่าขี้ตมถูกฝนสะออกไปแล้วนะครับ ช่วงที่ อ่าซ่อมแซมถนนใหม่ๆปรับปรุงเอาถนนเอาขี้ดินมาใส่ใหม่ๆนะครับเอา เป็นขี้ตม ครับหินบวกตมนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าก็ยังถือว่าดีขึ้นในระดับหนึ่งอยู่เพราะว่า ขี้ตมถูกสะออกไปเบิดแล้วครับผม เบิ่งครับพี่น้องสภาพ ว่าที่เป็นร่องอยู่นี่คือ มวลน้ำมาครับมันสิพัดผ่านนะครับนี่ครับ เรื่องด้านข้างครับน้ำท่วมเขาได้ครับน้ำท่วมเขาท่วมนา ไอ้บ้านเพิ่น ผู้เพิ่นเฮ็ดนาแถวนี้ครับ มวลน้ำก็จะพาดผ่านถนนนี่แหละครับ ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยทำช่วงมวลน้ำมาเนี่ยโอ้เสี่ยงอันตรายถือพัดเนี่ยครับ ถนนยกสูงขึ้นอีกก็นี่น้อยนึงเฮ็ดคอนเวิร์ตใส่ครับเฮ็ด ตัวท่อระบายน้ำใหญ่ๆจักหน่อยครับเบิ่งพี่น้องน้ำท่วมนาเด้เนี่ยมื้อเช้านี่ผมมาส่งลูกครับ น้ำหลายกว่านี้เยอะเลยครับน้ำเนี่ยครับสังเกตเบิ่งนะครับเด้อ มาได้เบิ่งครับเนี่ยมันจะเป็นร่องอย่างนี้นั่นแสดงว่า น้ำมวลน้ำไหลผ่านตรงจุดนี้ครับ ถ้าเป็นมอไซค์มานี่ก็สินั่นครับ มวลน้ำตอนนี้ก็เริ่มลดลงแล้วเพราะว่าก็สายๆแน่แล้วครับ นะครับ เนี่ยเราก็สิยังเห็นอยู่นี่ครับน้ำอยู่ข้างถนนประมาณนี้ครับ นะครับ เอ๊ะ เนี่ยครับจุดนี้ บ่มีไผกล้าเลี่ยงไปครับย่านรถปัดเอาแล่นนำคลองเก่าสิเป็นหลุมเป็นบ่อกะยา สังเกตรถครับ สังเกตเลยจะเป็นหลุมเป็นบ่อตึ๊กตึ๊กตึ๊กมือสั่น บ่าวสันขับรถ มือหนึ่งถือกล้อง บังคับพวงมาลัยมือเดียวอีกมือหนึ่งประคองครับมือที่ถือกล้องนี่ประคองพวงมาลัยครับ ขับรถมาช้าๆอยากให้พ่อแม่เห็นสภาพพ่อแม่พี่น้องเห็นสภาพไหมครับเด้ ความลำบาก ถ้าเป็นทางตรงนะระยะทางเจ็ดกิโลกับเรียนนั่นเนี่ยกับประมาณห้านาทีครับ แต่นี่ผมต้องใช้เวลาถึง สิบห้านาทีเก้านาทีครับบางออกมาเนี่ยครับ ทางโค้ง อยู่ห่างทางน้ำครับ สังเกตต้องรถครับ น้ำใหม่กับมุ่งลงมาครับ กล้องสั้นนี่ตั้งบ่แม่นว่า ตั้งแกล้งเฮ็ดเอาได้ครับ เป็นเป็นแรงกระแทกที่รถรถแล่นเหยียบหลุมครับ เนาะ แล่นเร็วก็บ่ได้ครับถึงแม้นว่าบ่มีรถสวนกะยาครับ เพื่อว่ามีพี่น้องเพิ่น เฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่ข้างๆทางครับโดยที่เราบ่ทันสังเกตเห็นครับ แล่นไปเหยียบน้ำปู๊ใส่เพิ่นนี่ก็โอ้ยเป็นโทษเด้อครับ ช่วงนี้จากนี้ไปก็ดีน้อยนึงครับ อ่า ทางการเพิ่นมาเฮ็ดคอนกรีตให้ประมาณร้อยกว่าเมตรนี่แหละครับ ก่อนสิขึ้นทางใหญ่เด้ นี่คือไปเชื่อมคอนกรีตของเก่า นะครับโอเคครับถือว่านั่นอยู่ ปีหน้าก็ให้ได้อีกจักห้าหกร้อยเมตรเด้อครับพี่น้อง <laughs> ถึงแล้วครับทางใหญ่ถนนใหญ่ถนนหลัก ทำนี่แหละครับพี่น้อง จุ๊บจุ๊บ